นะที่ไปฟ้องท่านทักษิณไปฟ้องคนโน้นคนนี้ว่าเอ้ยผมไปขึ้นเวทีภูมิใจไทยแต่ เขาพูดไม่หมดไง
ค่ะ
นะเขาควรพูดให้หมดสิครับ คุณถ้าเป็นลูกผู้ชายจริงอ่ะคุณจะไปฟ้องว่าเอ้ยผมขึ้นเวทีภูมิใจไทยเนี่ยคุณพูดให้หมดสิครับไปงานอะไร
ค่ะ
นะฮะคุณเป็นสสนะฮะแล้วคุณทำไมพูดไม่หมด นะแต่พอคุณมีคู่แข่งขึ้นมาคุณเริ่มหวั่นไหวแล้วคุณก็มาใส่ความกันนี้มันไม่ใช่ใครที่มาในปทุมธานีหน้าที่ผมผมไปรับทุกคนนะนะอย่างท่านพลเอกประวิตรมาผมก็ไปรับ
ค่ะ
ถูกไหมฮะเขาไปตรวจน้ำท่วม
ค่ะ
ท่านพลเอกอนุพงศ์อนุพงศ์มาตรวจผมก็ไปรับ
ค่ะ
นะท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิมาเอ้าผมก็ไปรับ
ค่ะ ค่ะ
นะของภูมิใจไทยให้ของพลังประชารัฐ
ค่ะ
ถูกไหมฮะท่านท่านอนุทินมามาตรวจเกี่ยวแล้วผมก็ไปรับ
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ท่านอุ๊งอิ๊งมาเดินหาเสียงผมก็เอาช่อดอกไม้ไปให้
ค่ะ
นะฮะ
ไปทุกพรรค
เอาเพราะนั้นท่านเสรี
ค่ะ
มาหาเสียงในปทุมผมก็เอาดอกไม้ไปให้
ค่ะ
คือคือมันหน้าที่เราอะ
หน้าที่ของนายกอบจ
แต่ผมว่า ใครใครก็ตามที่ขึ้นในเป็นรัฐบาลเนี่ย
ค่ะ
ผมก็ต้องประสานแต่ไม่ได้มีการรับปากรับคำว่าต้องอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มี
ค่ะ
ที่ไปพูดกันเองว่าเอ้ยต้องมีรัฐมนตรีถ้าได้มากผมต้องเป็นรัฐมนตรีไม่ใช่เลยจำไม่ได้อาจารย์ว่าถ้าเห็นผมเป็นรัฐมนตรีนะพี่น้องเสื้อแดงมาประจานผมได้เลย ผมไม่เคยที่จะลบหลู่พี่ศิลป์แม้แต่นิดเดียว
ค่ะ ค่ะ
เอาผมพูดจริงๆนะฮะแล้วก็ผมยังเคารพรักพี่เขาเหมือนเดิม
ค่ะ
นะฮะไอ้อย่างอื่นเนี่ยอย่างอย่างคำพูดของนักเรียนในร้อยตำรวจเราเนี่ย
ค่ะ
นะไอ้ยศถาบรรดาศักดิ์มันตามกันทันแต่การเป็นรุ่นเนี่ยมันตามกันไม่ทันไอ้รุ่นน้องก็คือรุ่นน้อง รุ่นพี่ก็คือรุ่นพี่ตลอดไปเพราะนั้นมันไม่มีทางเลยคุณไม่รู้จริงคุณมาจับต้นชนปลายแล้วคุณก็ไปเขียนคุณเป็นนักข่าวคุณเป็นสื่อมวลชนเป็นกระจกเงาที่สะท้อนความจริงแต่นี่คุณไม่สะท้อนความจริงแต่สะท้อนตามแต่ความมโนคิดของคุณผมว่าอย่างนี้มึงใช้ไม่ได้เป็นนักข่าว
ค่ะ
นะเพราะนั้นผมให้รวบรวมเอกสารทั้งหมดที่ว่าสะบั้นกับทักษิณเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวฟ้องได้